ให้
ไม่ดา
ไม่ใช่
ไม่ให้ไม่ดา
ให้กับพี่หลวงพี่วรา
ให้พี่ว่าหลัง
ท่านวรา
อ๋ออาจารย์พระอาจารย์วรา
ครับ
อันนะคะ ตามที่ที่เรียนให้ทราบ
อืม
นะคะ แต่ว่าถามว่าเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวข้องทั้งหมด ถ้าคุณคิดบอกไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องค่ะ เกี่ยวข้องทั้งหมดมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
เพียงแต่เราอธิบายทางนี้เขาอธิบายให้เกิดความชัดเจนจะได้จะได้จบ
อืม อืม
ถูกไหมคะ ให้รู้ว่า เออ ไม่ได้ติดใจแล้วใช่ไหมเพราะว่าก็พระอาจารย์วราขอบิณฑบาตมาพอพิมลก็ให้ท่าน
อืม
เพราะว่าถือว่าอย่างน้อยอยู่ในวงการเดียวกันนะเนาะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็หารือกันได้ก็หารือกัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแทรกหนึ่งอันนี้อันนี้ท่านท่านวราท่านได้ได้พูด
นะคะ
จริงเราเราเราจริงๆอะผมไม่อยากไม่อยากให้พูดเรื่องชื่อพรนะไม่อยากเอาเอา
คุยกับคุณตุ๊กติ๊กกับคุณหนึ่งไหมครับ ครับครับ
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่น่าเอามาเกี่ยวกับ
ศาสนามาเกี่ยวเนอะเนอะ
คือคือก็เป็นสิ่ง
เกรงเกรงใจเหมือนกัน
ฮะฮะ
ที่ก็เป็นสิ่งที่พระอาจารย์ก็
เป็นข้อเท็จจริง
ถามว่า เออเป็นสิ่งที่ท่านก็เออมีความรู้สึกที่ดีทั้งสองฝ่ายต้องใช้คำนี้นะคะ ทั้งสองฝ่ายนั่นเมื่อมีความรู้สึกที่ดีเนี่ยท่านไม่ได้เสียหายนะคะก็บังเอิญเราก็สนิทกับท่าน ท่านก็มีความรู้สึกว่าเมตตาทั้งทั้งหมดก็
อ่า ใช่ครับผมรู้สึกท่านคือครับใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าถูกต้องไหมคะ ก็ขอบิณฑบาตอ่าเมื่อบิณฑบาตมาเราก็ถือว่าท่านขอมาแล้วทำไมเราจะไม่ให้เราก็ต้องให้
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้ทำให้ท่านเสีย
เราก็เลยเอาเงินมามอบให้อ่าครับ
อ่าแล้วเราก็จะวันนี้ที่คุณหนึ่งมามอบให้สองแสนเพื่อเราจะได้เอาไปมอบต่อว่าหนึ่งสองสามตามที่คุยกัน
อืม อ่า ครับผม
ผมขออนุญาตเพิ่มอีกนิดหนึ่งที่คุณหนึ่งคุณตุ๊กติ๊กพูดว่าเรางงไปหมดมันไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
ถูกต้องไหม
ในวันที่ 19 ตุลาที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญา
เราเราพูดไม่เรื่องเรื่องศาลไม่ได้นะครับมันจะผิดกฎหมาย
ไม่ไม่ได้พูดเรื่องศาลผมกำลังจะกล่าวว่ามันเกี่ยวยังไง คือผมได้บอกในที่ประชุมว่าที่คุณหนึ่งจักรวาลคุณตุ๊กติ๊กและคณะเนี่ยได้กล่าวคำกราบขอโทษขออภัย ยอมรับผิดทุกอย่างต่อคุณพรพิมล
อ่า
โอ้
ต่างต่างคนต่างฝ่ายต่างขอโทษด้วยกันเพราะว่าทางทางนี้ก็ต้องขอโทษกับเราด้วยอ่าอันหนึ่งใช่ไหมโอเคฮะ
ผมผมขออนุญาตพูดก่อนได้ไหมครับ
อ่ะ
ผมขออนุญาตพูดก่อนนะ
เดี๋ยวพูดก่อนแล้วเดี๋ยว
หลังจากท่านได้กล่าวเสร็จ ผมก็ถามคุณจักรวาลว่าอยากจะทราบว่าที่ท่านกล่าวขอโทษ ขออภัยขอยอมรับผิดทุกเรื่องเนี่ย มันคือเรื่องอะไรบ้าง คุณจักรวาลไม่ได้ตอบ แต่ก็ไม่ได้โต้แย้งอะไร แล้วในวันนั้นเนี่ยเราประชุมกันเกี่ยวพันทั้งหมด ในเรื่องที่คุณเคยแถลงข่าว ก่อนจัดงานว่าจะไม่ขอรับเงินค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นทำเพื่อเชิดชูบูชาครู คุณพ่อคุณแม่ได้ฝากไว้ว่านี่คือขุมทรัพย์ที่ลูกจะได้ทำมาหากิน แต่ทางเราเนี่ยก็บอกว่ามันเกี่ยวพันกันหมดหลายเรื่องนะครับ เราเคยไปแถลงข่าวที่เดอะอเมริเมื่อวันที่ 2 เมษาข้อเท็จจริงต่างๆ
ใช่ค่ะ
มันปรากฏอยู่ใน
ครับ
การบันทึกกันนั้นทั้งหมดแล้ว
จริงๆวันนี้เขาเข้าใจกันหมดแล้วครับจริงๆคุณอย่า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 สาวอย่าสาวจริงๆจริงๆแล้วจริงๆเราน่าจะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนขออนุญาตก่อน ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่คือคืออย่างนี้
จบตั้งแต่
ไม่ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะ
บังเอิญคุกกี้เขาบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง คุณอีทเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ
ต้องปูต้องปูเพื่อ
จริงๆเขาเราเข้าใจกันดีแล้วจนตอนนี้คุณอย่าเขาเรียกว่าเราเราไม่เสียงกันต่อเนอะเราเราเราเข้าใจกันดีแล้ว
เออ ก็เลยก็เลยคิดว่าต้องเกี่ยวข้องเออเกี่ยวข้องที่จะ
เราเข้าใจกันดีแล้ว
ผมขออนุญาตพูดต่ออีกนิดได้ไหมฮะ
อธิบาย
ได้ครับได้ครับนิดเดียวนะอีกนิดเดียว
นิดเดียว และทั้งหมดเนี่ยจากจากที่เมื่อกี้ทิ้งเอาไว้เนี่ยว่าไม่ขอรับเงินไม่ต้องเอาเงินมาให้
เดี๋ยวมันยาวไป
แต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์65 มีสำนักงานกฎหมายที่คุณมอบอำนาจยื่นโนติสมาเรียกเงิน3ล้านเจ็ดผมพูดจบแล้วก็เชิญครับ นี่คือความเกี่ยวข้องทั้งหมดเชิญครับเชิญ
อ๋อโอเคค่ะก็คือที่บอกว่าพี่หนึ่งขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวข่าวจะลงไปหาว่าเอาที่ผ่านมาผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิดแบบนั้นเหรอเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นประเด็นที่บิดเบือนไปอีกนะคะ
อ่า ใช่ เรารับผิด
ต้องต้องบอกก่อนว่าพี่หนึ่งขอโทษในฐานะที่ป้าพรรู้สึกน้อยใจว่าเอออะไรประเด็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่พอพี่หนึ่งในฐานะเป็นเด็กเนาะก็รู้สึกว่าเออเอาเอาเป็นว่าเรื่องนี้จบเถอะค่ะถ้าเกิดป้าพรน้อยใจอะไรใดๆหนึ่งก็ขอโทษไว้
เข้าใจผิดกัน ขอโทษใช่ครับ
เราบอกว่าเราขอโทษในฐานะที่แบบเราเป็นเด็กเนาะเราก็รู้สึกขอโทษผู้ใหญ่ก่อน ในขณะเดียวกันตอนนี้ป้าพรก็เข้าใจแล้วแล้วก็ก็พูดคุยกับเราเหมือนกันว่าเออประเด็นสี่ล้านอ่ะก็คือเข้าใจผิดเหมือนกันเพราะว่า
แต่ไม่มีครับ
เราไม่เคยเรียกเงินสี่ล้านจริงๆการจัดงานเนี้ย
แค่นั้นเองครับเราก็จบ
การจัดงานเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ทางเราและทางป้าพรนะคะจริงๆมีมีมีผู้จัดมีกรรมการท่านอื่นๆด้วยแล้วก็ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันแล้วแล้วก็เข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาค่ะมันเป็นการเข้าใจผิดกันแล้ววันนี้เราก็ได้เอาเงินตรงเนี้ยนะคะจะมอบให้ผู้ใหญ่ในหลายๆส่วนแล้วก็ไม่ก็คิดว่ามันควรจะจบลงด้วยดีสักที
เข้าใจผิดกันไม่มีอะไร ผมก็จบได้แล้วครับใช่ครับ
ค่ะเอาเป็นว่าประเด็นเรื่องสี่ล้านมันไม่เคยเกิดขึ้น
ที่จบแล้วครับ ไม่ไม่เกิดขึ้น
นะคะเออ
คืออย่างนี้ อ่าคุณปิ๊กจ๋าถ้าว่าประเด็นสี่ล้านไม่เคยเกิดขึ้นเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเออเราขออนุญาตพูดนะ พูดให้ชัดเจนเลยนะ <laughs> จะได้เข้าใจยี่สิบสามมีนาเนี่ย ที่ส่งมาเนี่ยสามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะคะอ่าในในเวลาเดียวกันสิบสี่สามศูนย์นเมื่อวันเดียวกันก็คือสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดสี่ล้านสามแสนหกหมื่นบาท
อือฮึ
อันนี้คือในเวลาเดียวกันต่างกัน มันต่างกันแล้วเพราะเกิดถึงได้เกิดกรณีมีปัญหา
เออ
มันมันจริงๆจริงๆไม่ถึงแม่แม่ป้าพรจริงๆไม่ไม่ถึงแล้วทีนี้ตอนนี้แม่แม่แม่พรอยากอยากอ่าใช่ใช่
กันขึ้น เข้าใจแล้วคุณก็คุณก็คิดลงมาตอนหลังมาอยู่ล้านสี่
ใช่เพราะว่าแม่ปอบอกว่าจริงๆอ่ะผมผมอะแค่ล้านสี่แต่แม่พรจะว่าขอขอรายขอรายจ่ายจริงได้ไหมอยากรู้เขาเรียกเราต้องทำบอกจริงๆอ่ะไม่ต้องรู้รายจ่ายจริงครับถ้ารายจ่ายจริงอ่ะมันจะแพงมากเพราะว่าผมไม่ผมไม่ได้คิดค่าทำผมผมไม่ได้ต้องทำศพไว้ให้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น การการทำการ
เอา
จริงๆ
ทำการ
เอา
จริงๆเอาเป็นว่าเข้าใจกันแล้วนะเอานะเข้าใจกันแล้ว
ทำรายการมัน
อ่ะเอาเป็นว่าจริงๆตรง
เข้าใจกันแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้คุณปุ๊กกิ๊ก
เนี้ย อ่า
เออ
อ่า
คือถ้าเธอกับฉันคุยกันเข้าใจแล้วเนี่ยแต่
เออ
ค่ะ
ทุกคนจะไม่เข้าใจ
เข้าใจครับเข้าใจ
อ่าแต่ว่าเราแถลงข่าวไปวันนั้นเขาก็สามารถกลับไปดูจากในสื่อได้
อืม
แต่วันนี้ที่เราจะพูดกันเพื่อให้เกิดความเคลียร์
อ่า
ค่ะ
ให้เกิดความชัดเจน
ใช่เราเอาเงินมาทำบุญกันดีกว่าครับวันนี้นะ
มี อ่าถูกต้องไหม
ใช่ใช่
นะดีกว่า
ก็เลยก็เลย
เพราะ
ดีกว่าเยอะเชื่อ
ถามว่า
เดี๋ยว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 ผมก็เคลียร์เรื่องของผมก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนั่นคือเรื่องจริงถูกไหมฮะตรงประเด็นนะที่ผมพูดที่เออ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 มาทั้งหมด
ผมโอ้ สบายโอ้ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ อืม
แต่สรุปยังไงก็คือสรุปแล้วมันจบแล้วมัน่มัน
ใช
happy ending หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วแต่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน
เออ เออเออ
ก็
มีที่มาที่ไปเนี่ย
จะปีใหม่แล้วนะเออ
ก็ก็ขอนะคะ
ถูกไหม
เออซีเรียส
ใครอย่าเอาไปประเด็นเรื่องสี่ล้านสามล้านอะไรเรามีล้านสี่แล้ว
ไม่มี
เอ้ยไม่ใช่ใช่
จริงๆศิลปินทุกคนเนี่ย
เนี่ย
คือน้องจ๋า
รับทราบราคาตรง
คุณ คือตัวนี้เนี่ยในสี่ล้านหรือสามล้านก็แล้วแต่
อุ้ยป้าพร
มันปรากฏเดี๋ยวฟังก่อนนะ
ค่ะค่ะ
มันปรากฏเป็นเพียงตัวเลขที่เราส่งมา
ค่ะ
แต่สุดสุดท้ายสรุปแล้วคือหนึ่งล้านสี่ที่เราจ่ายให้เธอไปแล้วถูกต้องไหม
อ่า อ่า ล้านสี่ ใช่
อันนี้เราจ่ายเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะก็เพิ่งจ่ายไปเมื่อประมาณปลายเดือน
ไปเรียบร้อยเพิ่งจ่ายไปแบบว่าเราจ่ายมา
จ่าย
ที่
ปลายเดือนที่แล้ว
เรียบร้อยที่จ่าย
แล้ว
อ่า
เรา
เรียบร้อยเพราะว่า
เพิ่งจ่ายไป
เราได้เงินแล้วนะคะ
ที่จ่ายเรียบร้อยเพราะว่า
ได้เงินแล้วครับ
ใช่
จริง ๆ แล้วเราไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่สี่แสนสองส่วนที่เกินแต่ล้านหนึ่งมันอยู่ในบัญชีอยู่แล้ว
อ่าใช่ ใช่
แต่เธอไม่ได้เอามาใช้
ก็เราก็คงจะเข้าใจผิดว่าโอ้ป้าพรให้เอาไปใช้แต่เราก็ไม่ได้เอาไปใช้ก็เลยเข้าใจผิดทีนี้ป้าพรก็
อ่า เนอะ เราใช้ไม่ได้เงินผู้ใหญ่เนอะเราใช้ไม่ได้อยู่ในบัญชีเราเอาผู้ใหญ่เงินผู้ใหญ่
ป้าพรก็
จะใช้
ไม่ใช้
เลยมาเคลียร์แล้วบอกตุ๊กติ๊ก
ได้ยังไง ทำอะไรก็ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายจะจะทำงาน
เออ
ก็นั่นแหละมัน
ได้ยังไง
แต่แต่คราวนี้
มันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดตั้งแต่
เป็นไปไม่ได้
บอกบอกทุก
ไม่ผิด
ที่แรก
ท่านก่อนว่าเออเราเราเข้าใจผิดว่ามันเอาไปใช้ได้แต่เราก็ไม่กล้าเอาไปใช้อย่างที่เคยแจ้งกันไปนะคะเพราะว่ายิ่งมันเป็นงานเป็นเงินบริจาค
อ่า
อืม
ของประชาชนเนาะแต่ทีเนี้ยป้าพรป้าพรอาจจะบอกไปแล้วหนูอาจจะลืมทีมงานหนูอาจจะเข้าใจผิด
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนั้นเป็นเงินส่วนหนึ่งหนึ่งล้านบาทขอโทษนะคะเปิดเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของการจัดทำงาน
อ่า
อืม
คอนเสิร์ต
ใช่ใช่ป้าป้าพรก็เอาเงินของส่วนตัวของป้าพรเนี่ยเอาใส่ไว้ให้ใช่
อ่าเข้าใจนะ อ่าอันนี้เปิดบัญชีให้ก่อนโดยเธอเซ็นคุณชัยยงเซ็นและในจำลองเซ็นสามท่าน
อืม ค่ะ
อืม
เข้าใจนะ
ใช่
เออเข้าใจกันแล้วไม่มีอะไรแล้วเข้าใจ
แต่ตัวนี้เป็นเรื่องเดียวกัน
จริง
กันแล้ว
สสมุดบัญชีอยู่ที่ใครตั้งแต่วันนั้น
อยู่ที่คุณชัยยงอยู่ที่ข่าวอยู่ที่คุณตุ๊กติ๊ก
ตั้งแต่วันนั้น
คุณตุ๊กติ๊กเขาก็เช็ค
ไม่เราใช้ไม่ได้ครับ เราเงินผู้ใหญ่เราไม่ใช้ครับน่าเกลียดครับเพราะว่าต้องมีคนใช้สามคน
เราก็ เราก็ไม่ไม่
อ่ะนะจบนะ
เราเราไม่ไปเคลียร์มันนะเนาะเพราะมันฟ้องจบ
มันจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอาเป็นว่าเงินคือล้านสี่นะคะ
จะปีใหม่แล้วนะปีใหม่แล้วเอาเงินมาทำบุญกัน
คือ วันนี้เรียกมาเนี่ยเรียกมาหมายถึงว่าเรามาเคลียร์ให้ทุกคนเข้าใจจะได้จบ
ปีใหม่แล้ว อืม
แต่การเคลียร์เข้าใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งก็ต้องให้ชัดเจนชัดเจน
โตแล้ว
เข้าใจนะให้ชัดเจนนะ
โตแล้ว
เราทั้งหมดเข้าใจแต่สื่อมวลชนและประชาชนและแฟนคลับของครูชาลี
โตแล้ว
ท่านไม่รู้วันนี้จะได้รู้
ตอนนี้เข้าใจแล้วครับ ตอนนี้เริ่มงงแล้วว่าสายเสียง
มีมีมีใครที่ไม่เข้าใจไหมครับสื่อมวลชน
ผมเข้าใจเลยผมเข้าใจเลย
คุณ
ครับ
ผมเข้าใจแล้วงง
จักรวาลครับ ผมขออนุญาตถามต่อหน้าสื่อมวลชนว่า
ไม่ต้องแล้วครับเฮ้ยคุณอ่าเรื่องเขาจบกันดีๆแล้วเนอะอ่าเราเราเป็นผู้ใหญ่เนอะอ่า
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังผมนิดนึงขอนิดนึง
เชื่อผมเชื่อผม
ให้สื่อมวลชนเนี่ย ซึ่งจะต้องเป็นสื่อแทนประชาชนเนี่ย
เข้าใจแล้วเขาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ตกลงว่าทนายความผู้รับมอบอำนาจเนี่ยในคดีที่เรียกมาสามล้านเจ็ดเนี่ยคุณได้สั่งยุติหรือยัง
เขาเข้าใจแล้ว เขาเข้าใจแล้ว
ไม่อ่าอย่างนี้นะคะ
ผมเปิดเผยได้ไหมครับสื่อมวลชน
เราไม่มีราคาตรงนี้นะคะแล้ว
คุณจะอย่าสาวอย่าสาวอย่าสาวเรื่อง
เราก็ไม่ต้องการเงินจากตรงนี้แต่เพียงแค่ว่ามันผ่านไปหนึ่งปีแล้วเรายังไม่ได้ละ
ได้เคลียร์แล้ว
เรายังไม่ได้ค่าใช้จ่ายเนาะเราเพิ่งได้ปลาย
เออเราเพิ่ง
ผม
ปลายเดือนที่แล้ว
ได้จ่าย
ผมผมเรียนถามท่านทั้งสองว่าท่านได้สั่งผู้รับมอบอำนาจทนายความสำนักงานเนี่ยให้ยุติคดีเรื่องนี้หรือยังที่โนติสมา
อ่า ก็ไม่มีแล้วอะค่ะ
อืมไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ก็จบไปแล้วคือเราไม่ได้เงินในในระยะเวลา
ทุกอย่างจบแล้วครับ
สสรุปว่า
หนึ่งปี
เขาจบหมด
สรุปว่า
เนาะ
แล้ว
ท่านได้ได้สั่งผู้รับมอบอำนาจแล้วนะ
เขาจบหมดแล้วเชื่อผมเถอะเขาจบหมดแล
โอเคค้รับขอบคุณครับ
วคุณลุงเขาจบหมดแล้วคุณลุง
ขอบคุณครับ
นะครับ เออ
ตอนนี้เราก็ได้รับเงินแล้วงานก็จบไปด้วยดีนะคะ
ปีใหม่แล้วครับ งั้นครับแล้ววันนี้เราเอาเงินมากับกับแม่พรมามอบให้สมาคมมาให้อาจารย์ผมมาให้อาจารย์ผมทั้งทั้งสองคนนะครับ
แล้วก็เอาเงิน
ทั้งสองท่าน
โอเคครับ
แล้วแล้ว
นะครับ
อย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องถามกันว่าถามต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารการไปเอ่อเอกสารถูกต้องไหมเราจะต้องทำเรื่องเอกสารก่อนต่อต่อนะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องตัวสิทธิ์ถูกต้องไหมคะ
มาครับ อืม อืม
เรื่องลิขสิทธิ์
อะไรคะ
ตัวเรื่องสิทธิ์เราต้องทำเอกสารต่อ
ต้องทำเอกสารให้สมบูรณ์
เพราะเรายังไม่ได้ทำเอกสารให้เกิดความสมบูรณ์ถูกถูกต้องไหมของลิขสิทธิ์เข้าใจนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุยกับคุยกับทางทนายได้เลย
เข้าใจนะอืม คือเราจะถอนต่อเมื่อทุกอย่างมันจบจริงๆสะอาดสะอาด
เนี่ยวันนี้ลองบอกว่าน้องว่าฟ้องเลยก็แก้เลยน้อง
对，ก็
ก็เป็นเสียง
ขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะ ตัวนี้คุณไม่พร้อมก็เดี๋ยวส่งมาที่พรพิมลได้พอก็พรพิมลจะได้ไปส่งต่อได้เท่านั้นเอง
พร้อม พร้อมเลย
ขออนุญาตนิดนึงคุณหนึ่ง
ครับผม
เอ่อลูกชายของศิลปินแห่งชาติครูสมานกาญจนผลินเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ
ทำเพลงที่ชุดที่ทำ99ปีได้ขึ้น YouTube อ่ะ
ค่ะขึ้น YouTube ค่ะ ขึ้นขึ้นขึ้นตัวนั้นส่วนหนึ่งส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยที่ต้องเป็นสิทธิ์ของเราของครูนี่ใช่ว่าไม่ใช่หนูเมื่อกี้หนูนึงบอกว่าต้องต้องมีตัวนี้ค่ะเราต้องมาทำเอกสารเรื่องสัญญาต้องไหมคะแล้วระยะเวลาเท่าไหร่เราต้องมาคุยกันให้ชัดเจนถึงถึงเรียกว่าลิขสิทธิ์ถูกต้องไหมครู
ใช่
อืม
ได้คำตอบแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้เขากำลังบอกแล้วว่าต้องไปเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนที่เราจะถอนฟ้องทั้งหมดงั้นมันจะไม่ไม่เรียบร้อย ถูกต้องไหมคะ ค่ะ ถูกต้องไหมเห็นนะ
ก็ใน YouTube ไม่มีแล้วครับไม่เป็นไรครับ
อืม
ตอนนี้ YouTube เราไม่มีแล้วนะคะเพราะว่า
ไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มีเลยครับ ไม่มีเพลงคุณชาลีเลยครับ
จริงๆแล้ววันที่ถ่ายทอดสดอะค่ะ เราโดนดูด
คนอื่นลงเยอะแยะมากมายครับ
เราเราโดนดูดอะไปลง YouTube กันแบบเยอะมากแล้วผ่านไปผ่านไปหนึ่งเดือน
คนอื่นลงเยอะแยะเราเราเรา เราเลี้ยวอย่างใช่
เราเราเพิ่งจะตัดไปลง
คือคือ
เราไม่
นะคะ
คือตอนนี้จะมีหรือไม่แต่ก็ได้ปรากฏไปแล้ว
อะไรลง อือฮึ
อืม
เมื่อได้ปรากฏไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างให้มันเกิดความชัดเจนไม่ใช่ว่ายังลอยๆอยู่ก็ไม่ได้
อือฮึ ใช่ฮะ แต่แต่เอกสารวันนั้นคือแบบเอ่อเราสามารถเผยแพร่ได้แต่พอเห็นคนอื่นลงแล้วผมไม่ลงดีกว่าผมไม่ลงดีกว่าเพราะคนอื่นลงเอาไปดูดลง
ใช่ค่ะเรา
แต่ถ้าคุณคุณคุณไม่ลงเนี่ย
สารพัดจะ คน
คุณก็น่าจะเอาต้นฉบับมาให้ฉันฉันจะได้ไปลงของฉันเองได้
อ๋อไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีไม่มี
อ่าต้นฉบับที่คุณลงอยู่เนี่ยนั่นคือต้นฉบับ
อือฮึ
นั่นน่ะใช่คือต้นฉบับ ต้องเอามาให้ที่ให้ความพิมลเหมือนกัน
โอ้ไม่ไม่ดีครับเพราะว่าบางทีเราเล่นสดปุ๊บนะนักร้องบางทีเสียงไม่ไม่ไม่คงที่เราเราไม่อยากทำลายนักร้องที่เป็นบุคลากรของของเมืองไทยจริงๆจริงผมว่าพอคนอื่นลงปุ๊บเราบอกเฮ้ยไม่น่าลงเลยเพราะว่าบางทีบางท่านเสียงไม่ดีแล้วเราไปเอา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 ท่านไปลงนะจริงๆอะผมไม่อยากแต่งเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลง
อย่างนี้ อย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะ พูดกันตาม
แต่ไม่ทันแล้วแต่ไม่ทันแล้ว
พูดกันตามความจริงก่อน
อืม
การจัดคอนเสิร์ตไม่ว่าอะไรแล้ว แต่ก็ต้องมีต้นฉบับหนึ่งชุดให้กับผู้จัด
อืม อืม
นี่ใช่ว่าไม่มี แล้วคุณจะบอกว่าดีหรือไม่ดีแล้วไม่ลงเนี่ย
อืม แต่แต่แต่ผมดีผมไม่ลง
ยังไงก็ต้องมีไม่ดีก็ต้องเอามีต้องมีเราจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
อืม อืมอืมอืม
ต้องมีต้นฉบับหนึ่งชุด
โอเคโอเคโอเคอ่ะจบแล้วครับขอบคุณนะครับทุกคนครับ
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ขอบคุณครับ
ภรรยาของครูชาลี อินทรวิจิตรท่านนั่งอยู่นี่ผมอยากจะถามว่าพี่ธิดามีประเด็นไหนไหมครับ
ไม่มี
เคลียร์ไหมครับ
เสียไหมครับ
เคลียร์
ไม่มีครับไม่ได้ทุกคนไม่มีแล้วครับเขาไม่มีหมดแล้วครับเขาไม่มีตั้งนานแล้วครับขอบคุณครับ
ทางนั้นขอบ
ทุกคนไม่มีตั้งนานแล้วครับ
น้องครูจะถาม
เกรงเกรง
น้องๆนักข่าวมีอะไรอยากสัมภาษณ์หรือสอบถามไหมครับ
เกรงใจครูครับเกรงใจครู
และตอนนี้คุณพรพิมลยังติดใจเรื่องอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ใช่ไหมคะตอนตอนนี้จริงๆแล้วไม่ติดใจอะไรแล้ว
ครับ ครับ
หลังจากได้เคลียร์เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่ารอว่าทุกอย่างต้องจบเสร็จเสร็จจริงๆแล้วก็จะได้ไปถอนฟ้องให้ชัดเจน
ที่ฟ้องค้างอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ที่ค้างอยู่
ครับ
ก็คือส่วนที่เราตกลงกันไว้ก็คือหนึ่งผลลิขสิทธิ์จะยังไงก็ต้องทำขึ้นมาไม่ทำไม่ได้ เพราะเกิดการเผยแพร่แล้ว ถ้าเกิดการเผยแพร่ก็ต้องทำถูกต้องไหมครู
ในส่วนนี้คือต้องรอ
อันนี้ส่วนของครูของครูอ่อนเนี่ยเป็นทำนองนะคะ ซึ่งครูเนี่ยไม่คิดค่าทำนองเลยที่จะจัดคอนเสิร์ตแม้แต่บาทเดียว ไม่คิดเลยคุณครูไม่คิดเลยก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณคุณครูว่าไม่ว่าเราพอพี่มนทำอะไรครูไม่เคยจะคิดแม้แต่บาทเดียว อันนี้เป็นส่วนที่เราเราต้องเอื้อถึง
แต่เราก็ให้นะ เราก็ให้นะ
แต่ว่าพรไม่เคยแม่พรไม่เคยที่จะลืมบุญคุณของครู
เราก็ให้ ครับผม
ทุกอย่างพรต้องคิดถึงอยู่เสมอ
ทำนอง
ไม่ว่าจะ
ทำนองก็คือครูสมานกาญจนกลิ่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะทำนองของครูสมาน
เป็นทายาทของครูสมานกาญจนกลิ่นมาดูแล
แต่ครูอ่อนก็เป็นลูกชาย ซึ่งดูแล
ครับ
ผลประโยชน์ต่อค่ะค่ะค่ะ
อันนี้พี่ประยงชื่นเย็นท่านนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยได้ให้เกียรติมานั่ง
ครับที่
น้องๆมีอะไรจะถามท่านไหมก็ต้องขอบพระคุณท่านด้วยที่ได้เมตตาให้สถานที่กับพวกเรา
มันแคบไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรอบอุ่นดี
ส่วนของพี่หนึ่งครับ ได้ที่ที่บอกว่าได้เคลียร์หมดแล้ว ในนัดที่นี้เคลียร์เรื่องด้านด้านใดบ้างครับ
ก็เคลียร์ทุกอย่างเรื่องความเข้าใจผิดกันก็เคลียร์เรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วครับแล้ววันนี้ก็นำเงินเงินมาเราวันนี้เราตั้งใจว่าเราคุยตั้งแต่แรกว่าวันที่สามเนาะว่าวันนี้เราจะนำเงินสองแสนมามอบให้ครู
ครับ
อ่ามอบให้สมาคมแค่นี้ครับก็วันนี้มาก็เตรียมเตรียมใช่ใช่ก็จบแล้วครับ
เพื่อการนี้ ส่วนเรื่องที่คุณพรพิมลที่บอกว่าจะต้องรอทางคุณทางทางพี่หนึ่งไปทำเอกสารเรื่องลิขสิทธิ์
คือทุกอย่าง
ลิขสิทธิ์
อ้าวมันก็คุยพูดกันแล้วแต่ว่าทาง
ก็คือ
YouTube ที่ไม่มีตั้งแต่วันนั้นแล้วเพราะว่าลงไปปุ๊บเห็นคนอื่นลงแล้วเราแบบเรารู้สึกเอ้ย
เลยไม่ลง
เกรงเกรงใจเอ่อแต่ละท่านที่ที่ร้องไปแล้วมันมันอาจจะเสียงไม่ดีแต่ว่าเราเราก็เลยไม่ลงไม่เป็นไร
คือต้องบอกก่อนค่ะว่าที่ขยายความเขาว่าเคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์ของป้าพรที่อยากจะให้พี่หนึ่งทำต่อคือเผอิญว่าตอนแรกอะป้าพรอะทำเอกสารเป็นชื่อชื่อป้าพรทีนี้ป้าพรก็เลยบอกว่าอยากอยากให้เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นชื่อพรพรหมเออหมายความว่าเป็นชื่อบริษัท
เรียนเป็นบริษัท
แต่บริษัทไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ทีนี้ ทีนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าจะต้องไปเปลี่ยนกับทาง YouTube ซึ่งทาง
ใช่
YouTube เนี่ยเขาต้องคนเปลี่ยนให้เพราะเราไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนเองก็
อ่าเพราะเราเราเราทำไม่ได้อะต้อง
ตอนนี้กำลัง
YouTube ทำ
รอดำเนินการค่ะ
แต่เรา YouTube ไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีอยู่แล้ว
แค่แค่ตรงนั้น
คือรอดำเนินการ
เออไม่มีอยู่แล้วเพราะ
ใช่
YouTube เป็นคนทำเราไม่ได้ทำ
คือที่ผ่านมาที่แบบพูดไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือตอนนั้นเป็นแค่ความเข้าใจผิด
เขาก็จะผิดไม่มีอะไรจริงๆไม่ไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่ก็จริงจริงๆวัน
เพราะมีพี่หมดเราทำงานเนาะเออ
อืมวันวันที่ไปแกรมมี่จริง ๆ ความความตั้งใจดีของเรามีสิ่งเดียวเลยค่ะ ว่าเราอยากไปแสดงความสำเร็จแค่นั้นเองแต่เผอิญนักข่าวก็ถามถามในประเด็นอื่น ๆมาเราก็เลยต้องอธิบายไปจริง
อืม
ๆ วันนั้นเชิญป้าพรไปด้วยแต่ว่าป้าพรติดติดงานไปไปไม่ได้
เราไม่ตั้งใจอะไรเราไม่ตั้งใจ
เราก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้เคลียร์กันยาวนะคะ จนกระทั่งมันมีประเด็นอื่น ๆ ต่อไปอีก เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่ได้คุยกันอะต้องอธิบายก่อนไม่ได้คุยกัน แล้วก็ป้าพรก็ก็ก็บอกตุ๊กติ๊กทำไมตุ๊กติ๊กไม่ไม่คุยกับป้าพรทำไมไม่รับสายอะไรเงี้ย เราก็คุยกันละก็เคลียร์กันแล้วว่าเออเราเราเข้าใจผิดอะไรกันไป แล้วก็ในฐานะเราเป็นเด็กอะค่ะ เราก็ไม่นั่งถามอะไรเยอะค่ะ พี่หนึ่งก็พูดพูดออกมาเลยว่าเอออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ป้าพรไม่สบายใจขอโทษแล้วกัน
เราก็ต้องขอโทษเนาะเราเด็กอะง่ายๆดีกว่าขอโทษ
เราไม่ได้ขอโทษในสิ่งที่เรารับผิดนะ แต่เราขอโทษในสิ่งที่เราเป็นเด็ก แล้วเรารู้สึกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผู้ใหญ่ไม่สบายใจ เพราะบางทีอะเราเป็นเด็กเราไม่รู้นะคะว่าเออการทำงานผู้ใหญ่อาจจะมองอีกมุมนึง เราเป็นเด็กเรามองอีกมุมนึง แล้วถ้าเกิดทำให้ผู้ใหญ่ไม่สบายใจอะในในฐานะเด็กอะยกมือไหว้ผู้ใหญ่ก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไร เราก็ได้เคลียร์กันแล้ว
เอ๊ะน้องพูดไม่ค่อยไพเราะเลยนะ
นะคะ
อันนี้เราพูดตามจริงก่อน ในผิดในผิดที่เราไม่ได้ทำผิดผิดเพราะว่าเราเป็นเด็กอ๋อไม่ใช่ แล้วแกรมมี่เอ่อเรื่องที่มาแถลงข่าวช่องช่องวันก็จริง น้องเองก็พูดเองว่าไม่จ่ายค่าใช้จ่าย อันนี้เหตุมันเกิดเพราะคำพูดคำเดียวเท่านั้นเองว่าเออเราไม่จ่ายค่าใช้จ่าย เพราะหนึ่งต้องมาฟักเงินเองเอ่อฟักเสียงดังโทรศัพท์ดังติ๊กตักติ๊กตักคือเรียกหาเงิน น้องพูดอย่างนี้ต่างหากเราฟังจากในทีวีแล้วมีความรู้สึกเอ๊ะเราเปิดบัญชีให้หนึ่งล้านบาทแล้ว เพื่อเป็นสำรองจ่ายให้ไปจ่ายค่าใช้จ่าย การทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมหนึ่ง
อืม
เราถึงเปิดบัญชีให้หนึ่งล้านบาท เมื่อเปิดให้แล้วเธอไม่ใช้
แต่มันใช้ไม่ได้หรอกครับเอาเอาถ้าจริงถ้าด้วยความรู้สึกผมอะนะของผู้ใหญ่เราใช้ไม่ได้
อ่าถ้าเธอไม่ฟังก่อนนะ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ การเปิดตัวนั้นอะหนึ่งไม่ได้ไปด้วย เราคุยกันพร้อมๆกันทุกครั้งหนึ่งไม่เคยอยู่ที่ประชุมตุ๊กติ๊กก็อยู่คนเดียว
ใช่เขาเขาทำเองอยู่แล้วครับเพราะเวลามันน้อยผมต้องทำเองอยู่แล้ว
อ่าถูกต้องไหม อ่า คือจะน้อยหรือจะมาก แต่ว่าเธอต้องทำให้เข้าใจก่อน แล้วพูดทำไมอะพูดว่าเออเออไม่ฟักเงินไม่จ่ายเงินทำให้เราต้องมาฟักเป็นตัวสำรองเราเอง อย่างเงี้ยพูดไม่ได้
โอเคนะนะนะ
มันถึงได้เป็นเรื่อง
ณวันนี้เข้าใจแล้วครับโอเคเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วนะฮะง่ายกับ
เข้าใจเข้าใจแต่
เออ
ง่ายดีมันมันดี
ถ้าฮะตุ๊กติ๊กยังไม่ยังไม่ยอมหยุดพูดคำนี้
อ่า ใช่
ไม่ไม่ใช่
ฉันก็ต้องชี้แจงอยู่แล้ว
ป้าพรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขยายความก่อนเพราะเอิญวันนั้นเรา
เข้าใจเข้าใจไม่ต้องไม่ต้อง
เออไม่ได้
เราโดนนักข่าวนักข่าวอะถามมาเรื่องเงินสี่ล้านเนาะ
อืม
ทีนี้เราก็เลยต้องอธิบายไปในประเด็นนั้นอ่าต้องบอกก่อนว่าเราเราเราตอบคำถามเพราะนักข่าวถามมาแต่ถ้านักข่าวไม่ถามมาอย่างนั้นเราก็ไม่ตอบไปประเด็นนั้นนะคะ
สี่ล้านใช่ไหม
แต่แต่ในใจตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่าอ๋อป้าพรบอกว่าใช้ได้นี่ตุ๊กติ๊กไม่รู้เองอะตุ๊กติ๊กก็เลยยอมรับตรงนี้ว่าเอองั้นตุ๊กติ๊กไม่รู้เองแต่ว่าแต่เราก็ไม่กล้าเอาไปใช้จริงๆอะนะคะ เราเราไม่กล้าไปใช้ก็บอกป้าพรว่าป้าพรหนูไม่ทราบแล้วหนูก็ไม่ได้หนูไม่กล้าเอาไปใช้จริงๆเพราะว่าถ้ายอดมันยังไม่เคลียร์ผู้ใหญ่กรรมการในการจัดงานยังไม่ได้รับทราบเราไม่กล้าไปใช้
เข้าใจแล้วครับ ก็ก็พอ พอพอพอเข้าใจแล้วเข้าใจ
ค่ะ
ตุ๊กติ๊กยิ่งพูดเยอะนะเดี๋ยวพี่จะบอกให้
เรามีงานทำ ยิ่งเยอะยิ่งเยอะดี
เธอยิ่งมากเดี๋ยวเธอยิ่งเข้าตัวมาเองนะเพราะเอกสารจะมีหมดเอกสารมาจากเธอทั้งหมด
ไม่ในในความเป็นจริงที่มันคุยกันมานะไอ้ที่
เอกสารนี่มีหมดทุกตัวมาจากตุ๊กติ๊กหมดอย่าพูดเยอะ
ที่เราเปิดบัญชีหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็หนึ่งในสามเท่านั้นที่จะเปิดเป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมถูกไหม
โอเค อ่าครับผมผมผิดผมผิดทั้งหมดอะง่ายดีง่ายดีจะได้จะได้จบจริงๆง่าย
อย่าไม่อย่าพูดถ้า
เออ
ง่าย
เธอพูดเยอะ
ใช่
สบายสบายดีอะ
ยิ่งยิ่งเข้าเนื้อเยอะ
เอาสบายใจ
เดี๋ยววันนี้สงสัยขอถามนิดหนึ่งนะ
เอาสบายใจเขา
หลังจากหนึ่งได้จ่ายเงินสองแสนเนี่ยแล้วหนึ่งสามารถเอาเพลงที่มีปัญหาเนี่ยไปทำประโยชน์ได้ไหม
คุณต้องมาทำเอ่อเอกสารทำเอ่อการลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยก่อน
ทำสัญญานะ อ่าไม่ไม่ไม่เขาเขาจะมีสิทธิ์อ่า
มีค่ะเพราะเราร่วมกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาเพียงแต่เราต้องทำให้ถูกต้อง
อ่า ทำสัญญาให้ถูกต้องนะเพลงอะ
ถูกต้องถึงจะไม่ใช้ก็ต้องทำให้ถูกต้อง
อืม
เพราะมันเกิดขึ้นมาแล้ว
อ่า อืม
จะอยู่ไม่ไม่ทำเพราะไม่ใช้เอาไม่ได้ คุณจะแค่หนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีก็ต้องทำ
ต้องทำสัญญาเหมือนซื้อเพลงนี้ไปทำอะเออ
มันมันมัน
ใช่ต้องสัญญา
มันมันต้องเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหม
ใช่ใช่
อืมเข้าใจนะแล้วเพราะฉะนั้นเวลาคุยแล้วแต่หนึ่งถ้าคุยมากเราต้องเอาชัดเจน
ใช่
ถ้าเธอยิ่งคุยยิ่งมากยิ่งจะยิ่งเข้าตัว
ใช่
เอกสารเธอมีของฉัน
ครับ
มันมีหลักฐานทั้งหมด
ใช่
ไม่ใช่ทำขึ้นมาเอง
ครับผม
เข้าใจนะ
ครับผม
อันเพราะฉะนั้นตุ๊กติ๊กจะพูดอะไรต้องคิดซะก่อนนะ
ค่ะ
พี่บอกแค่นี้
ขออภัยป้าพรด้วย
เออ
แต่เข้าใจเข้าใจป้าพรทุกอย่างเลยค่ะเข้าใจแล้วก็ไม่อยากทำให้ผู้ใหญ่น้อยใจ
ครับ
นะคะ
ไม่ไม่ใช่น้อยใจจริงๆพี่เอ็นดูเธออยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเอ็นดูเธอทั้งคู่เพียงแต่ว่า
ใช่
ความที่เราเอ็นดูแล้วก็ไม่ประสานกันตุ๊กติ๊กตัดสินใจเองมันเลยทำให้ไม่เข้าใจกัน แล้วก็พูดไม่เข้าใจกันจนประสานกันไม่ได้เลยมันก็เลยถึงมีปัญหามันก็เลยบอกว่าอะไรก็แล้วแต่พูดชัดๆแล้วมันก็จะจบไม่ได้สิ่งยากเย็น
อ่าขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับเอ่อตัวเลขอยู่ข้าวอะสงสารเขาไม่ได้กินข้าวเช้า
นี่
ไม่ข้าวเช้า
น้องมินก็ได้ไปร้องเพลงใน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอดแมสเขาจะได้ได้เก็บภาพที่ไม่มีแมสอะค่ะแค่
เดี๋ยวขอเคลียร์อีกทีนะครับสองแสนวันนี้จะมาชำระจะมาให้ใครบ้างเลยมอบให้ใครบ้างนะครับมอบ
เลยว่า
สองแสน
มีแต่ครูออดใช่ไหมครูออดห้าหมื่น
มอบสองแสนเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าอ่าอ่า
รับไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งอธิบายเรื่องมอบสองแสนยังไง
สองแสน
ชัดเจน
ค่ะวันนี้การ
มอบให้ใครบ้างนะครับวันนี้ที่บอก
นี่นะคะขอโทษนะคะบังเอิญเนี่ยอันนี้เป็นการตัดสินใจของพรพิมลที่ว่าเออเราปรับเขาเนี่ยสิบล้านแต่ว่าเราขอไปสามแสนก็ต่อรองมาเหลือสองแสน
ครับ
เอาหนึ่งฉันเอาตังค์เธอมาเนี่ยฉันไม่ได้มาใช้อะไรนะ
ครับ
ฉันหนึ่งฉันจะต้องมาให้กับครูอ่อนเรื่องค่าทำนองของครูสองให้กับเอ่อสมาคมนักร้องสามให้กับเอ่อพระอาจารย์วราที่ที่พรพิมลตั้งใจเอาไว้ แต่ไม่ได้ไม่ได้ว่าเอามาเป็นสมบัติส่วนตัวเข้าใจนะคะบุญกุศลได้ก็ได้ด้วยกัน
สาธุ
อ่าเข้าใจนะ อันนี้เธอเธอเวลายกมือไหว้เนี่ยขอบใจนะ แต่ให้จากหัวใจนะ
ใจโอ้ยผมผมลูกศิษย์หลวงพ่อ
เอาจากหัวใจนะ
สาธุอยู่แล้ว
เออ
ต้องให้
ไม่ได้หนึ่งเอ่อใครไม่รู้ตัวเรารู้เลย
สา ว่าสาธุพร้อมกันครับ พวกเราว่าสาธุนะครับพวกเราเราบุญร่วมกันเนาะ
น้องมิมี
อะเดี๋ยวเดี๋ยวยืนก่อน
น้องมิมีมาด้วยลูกน้องมิมีมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พรยืน
มิมีก็อยู่ในส่วนหนึ่งของ
พี่พรยืนเนาะ
นี้ด้วยมา
อ่ามา
มีขอโทษขอโทษ
ของลิขสิทธิ์ของลิขสิทธิ์
อะ
เดี๋ยวอ่า
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับเพื่อน
ลูกชายของอาจารย์เนาะแล้วก็ธิดา
นะ ก็
ฐานะภรรยา
เก้าอี้ออกนะ
ก็เรื่องมหากาพย์ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ
จะได้มีพื้นที่
นะครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ก็ระหว่างค่ายโคลีเซียมนะครับ และคุณหนึ่งจักรวาล
ตรงกลางเนาะอ่าแล้วก็
ก็ตอนนี้ก็คือ
อ่า
นะครับ วันนี้เคลียร์นะชัดนะครับ กับประเด็นหนึ่งหนึ่งปีกว่าๆนะครับ
พี่หนึ่งเอาเงินส่งมอบเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูส่งมอบนะครับ นะครับ
ทำบุญ
ชัดเจนนะครับ
มันเป็นเหตุการณ์มันเป็นเรื่องจริง
ขออนุญาตมองมือถือนี้หน่อยครับมองมือถือ
แล้วก็เดี๋ยวมันมันเคลียร์หมดแล้วเนี่ยที่เรา
นะครับ คุณพรพิมลครับผมมือถือนี้หน่อยครับครับผม
แล้ว แต่ให้มันตรงไปตรงมาเท่านั้น
ก็ชัดเจนนะครับคุณผู้ชม
ขออนุญาตมองกล้องนี้นะคะ
ตรงนี้ผมจะพาไปดูภาพสดๆนะนะครับก็ได้รับรับเงินจริง ๆ นะครับ ก็ปัจจัยจำนวน 200,000บาทนะครับ ถวายแด่วัดโพธิ์ทองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้กับพระอาจารย์วราถาวโร
มือถือนี้ต่อนะครับมือถือนี้นะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ จบมหากาพย์
เดี๋ยวนะคะขอภาพนิ่ง
หนึ่งปีนะครับ กับดราม่าคอนเสิร์ตครูชาลีอินทรวิจิตรนะครับ
คุณศาลจะทำให้หรือเปล่า
นะครับ จบจบไปแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยนะคุณผู้ชม
เรื่องอะไร
และเราจะพบกันสดๆอีกครั้งกับข่าวเด่นประเด็นร้อน News
เออแทนที่เราจะปรับเขามากกว่านั้น แล้วก็โดย
ไม่แล้ว
โดย
แล้วทางคุณหนึ่งมีความผิดอะไรต้องจ่ายเงินสองแสน
อ๋อ
ก็คุณหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้ผิดอะไร
เหมือนกับค่าลิขสิทธิ์นั่นแหละ
เรื่องฟังก็งงอยู่เหมือนกันว่านักข่าวก็งงอยู่ว่า คือไม่ได้บอกว่าเออเราผิดนะเรื่องนี้หนึ่งก็บอกตรงๆว่าเออเราผิดนะเรื่องนี้เราขอแล้วก็ขอกับคุณพรแล้วได้อาจารย์วราโทรมาขอคุณพรก็แค่นั้นนักข่าวจะได้รู้ว่าสองแสนนี่มันเงินอะไรถ้าเงินที่ไม่รับผิด
ค่าอะไร
เออใช่ก็ไม่ได้ผิดก็ไม่ต้องจ่ายเออ
ไม่ไม่หนึ่งก็ต้องเป็นคน
เออไม่ผิดไม่ต้องจ่าย
คนบอกเอง เพราะตัวนี้พี่บอกไปแล้วว่ามันเป็นค่าเอ่อที่เราฟ้องเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์สองแสนและสองแสนนี้ฟ้องหนึ่งไปหนึ่งเขาอะไรดูเป็นตัวตัวเงินเยอะ
อืม
อะตัวเงินเยอะก็ไปเป็น
ก็นั่นแสดงว่าหนึ่งหนึ่งก็ต้องยอมรับว่านี่คือเราผิดตรงนี้ก็เลยเราเราขอขอสองแสนแต่ถ้าบอกว่ามันไม่ผิด ไม่ผิดนี่ก็กลายเป็นแบบว่าก็ไม่ต้องจ่ายก็ไม่ผิดอะไร ก็มาตกลงกันตอนนั้นนักข่าวแล้วก็ยอมรับกันด้วยว่าเออเราผิดครับก็จบถูกไหม
นะครับ
แล้วให้เห็นนั่งเถียงกันตั้งนานนี่ที่จริงมันจบเนี่ยห้านาทีแรกแล้วถ้าหนึ่งเอ่ยปากหรือว่าคุณแฟนเอ่ยปากหรือว่าจบแค่เรายอมรับผิดว่าที่ทำทุกอย่างเราผิดเอง
นะครับอันนี้
ถูกไหมการละเมิด
ก็ ผู้สื่อข่าวนะครับที่ก็จะมีช่วง
เออ
ตอบคำถามกับทางผู้สื่อข่าว
แล้วไปมาต่อรอบต่อเถียงกันอยู่ไม่จบนักข่าวก็งงนะเนี่ยว่าแล้วตกลงเนี่ยที่มอบเงินเนี่ยมอบ
ก็ ก็คือชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือ
เออแล้วบอกว่าเออ
ชัดเจนให้เคลียร์เรื่องประเด็นปมดราม่า
มามอบเงินให้ว่าเออ
นะครับ เรื่องปมดราม่าคอนเสิร์ตของครูชาลีอินทรวิจิตรนะครับ ในปี
ใช่ไหมฮะไม่ต้องไปอธิบายในในในภาพไม่ได้ด้วยว่าใน
2021 ที่เกิดขึ้นครับ
อ่าถูกไหมมันลูกเล็กก็ต้องไม่ไม่ไม่พูดต่อว่า
ก็ชัดเจนครับ
ต้องยอมรับว่ารู้ผิดค่ะผิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องบอกอย่างนั้น
จริงๆต้องมาอธิบายต่อ
ไม่คือจริงๆเรื่องเรื่องอธิบายต่อมันมันมาขอขออนุญาตเพราะมันมันเป็นเรื่องเรื่องที่ที่ศาลเขา
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเรื่องของที่ศาลเราเราบอกว่าเราเป็นสุด
คือด้วยความจริงเราต้องพูดได้ ด้วยความจริง อันนี้ด้วยความจริง
คือให้นักข่าวได้สบายใจว่ามาทำข่าวนี่ไม่เสียเวลา
เพราะว่าหนูเป็นคนโดนฟ้อง อะป้าพรอธิบายเรื่องเพราะว่า
แล้วถูกฟ้องเรื่องอะไรล่ะ
ใช่หนูโดนฟ้องทีนี้พวกคนฟ้องก็ก็ก็เป็นคนฟ้องไง
ไม่ใช่ถูกฟ้องเรื่องอะไรถูกฟ้องเรื่องอะไร
ก็ฟ้องเรื่องอ่า
ได้ ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้เอ่อไม่
ก็ฟ้องเรื่องก็ฟ้องเรื่องละเมิดใช่ไหม
ได้เป็น เออละเมิดลิขสิทธิ์
น้องน้องน้อง cover เพลงค่ะ
อ๋อ
น้อง cover เพลงใช่นี่ป้าพ
ละเมิดละเมิดไหม
ก็ อ่าอันนี้ก็ผิดเรื่องลิขสิทธิ์ป้าพรก็เลยฟ้อง
เออนั่นแหละบอกให้ชัดๆแล้วบอกว่าเราผิด
เนี่ยค่ะ
คือน้องก็เล่นตอนตอนร้อง
เออไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแค่บอกให้สื่อเข้าใจ
ไปร้องเพลง
อาจจะไม่ได้ดูแล้วเพราะว่าเราฟ้องไปแล้ว
เออน้องน้องร้องเพลง
แต่ว่าอาจจะร้องตรงนี้ได้ไว้ก่อน
อ๋อ
อ่า
สรุปก็คือก็คือเป็นเรื่องของน้อง cover เพลง
อ่า
คือ
ชัดๆ
จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้เรา
เดี๋ยวโทษนะคะครูพูดเลยเออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ cover เพลงอันนี้ต้องบอกจริงนะครูนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นบังเอิญเนี่ยมันเป็นเอ่อเพลงในชุดนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาแต่เรามอบให้กับเอ่อหนึ่งเขาเป็นผู้ arrange ถูกต้องไหมครูลาเรียบเรียงของการจัดงานขึ้นมา เมื่อจัดงานขึ้นมาหนึ่งก็จะถือสิทธิ์ว่าเพลงทั้งหมดเนี่ยเป็นสิทธิ์ของฉัน ก็เลยสามารถที่จะเอาไปคนนู้นก็ได้ คนนี้ก็ได้ ถูกต้องไหมครูหนูพูดแปลเป็นไทยให้ชัดเลยว่ามันเป็นหลังอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็เราก็เอ๊ะทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกมิใช่เอาเด็กเนี่ยมาเป็นตัวตั้งอ๋อไม่ใช่ อันนี้เราเกี่ยวเรื่องลิขสิทธิ์ไม่เกี่ยวกับเด็ก ใครใครใครคนใดคนหนึ่งเอาไปร้องก็ถือว่าผิด ถือว่าละเมิด แต่คุณเอาลูกของคุณมาหรือเอาใครในกรณีขอมา ก็ถือว่าผิด ถูกต้องไหมคะ เมื่อผิดตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยถามว่าคำว่าสองแสนนี่มันมาจากไหนฟ้องเอ่อจะมาจากการละเมิด
อืม
อ่าอ่าก็เคลียร์โอเคอย่างนี้ก็เคลียร์เข้าใจ
วันนี้ก็ก็เคลียร์
อ่า
ถูกต้องไหมคะ
โอเค
และการการละเมิดตัวนี้เนี่ยเราก็เลยถามว่าฟ้องไปสิบล้านทำไมมาเหลือแค่สองแสนอันนี้ความเห็นใจซึ่งกันและกัน
อ่า
ความเห็นใจซึ่งกันและกันอันนั้นเราใช้คำนี้ว่าความเห็นใจซึ่งกันและกัน เราก็เลยลดให้
คือตุ๊กติ๊กก็ต้องพูดอย่างนั้นตั้งแต่แรกเราไม่พูดเถียงนั่นเองก็เลยมัน
มันไม่เข้าประเด็น
มันไม่เข้าประเด็น
อ่าไม่เป็นไร
แต่ก็วันนี้จบแล้ว
โอเคจบ
เพราะว่าป้าพรน่ะก็บอกว่าเงินตรงเนี้ยป้าพรน่ะไม่ได้จะเอาไปใช้อะไรแต่อยากมอบให้เป็นการกุศลเพื่อที่จะให้ครูเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ใช้ป้าพรก็เลยอยากจะให้เห็นว่าเออเงินตรงเนี้ยเรามาทำบุญ
ที่วันนี้นะเรียกน้องมาเนี่ยเพราะว่าในในจบก็จบให้สวย
อืม
แต่ถ้าจบให้สวยเนี่ยเราก็ต้องพูดความจริงมันจะเกิดความกระจ่างและชัดเจนถูกต้องไหมคะเราอย่าเลี่ยงมาเลี่ยงไปเมื่อเลี่ยงแล้วมันจะไม่ชัด
อืม
แล้วมันก็จะไม่จบจริงๆอย่างคุณสันต์พูดถูกไม่เกินห้าทีก็จบเลย แต่เราก็ไม่ไม่เข้าประเด็นเบี่ยงมาเบี่ยงกันไปอะถูกไหมนะคะก็ก็เวลาคุยขอโทษนะหนึ่งเนี่ยก็ต้องมองตาเธอเอาว่าเออพูดได้หรือไม่ได้ เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ มันไม่ มันใช้ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเห็นชัดๆอยู่แล้วทุกคนเห็นอยู่แล้วเธอ
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ได้ ไม่ใช่ก็ได้
พี่บอกตรงแล้วว่าพี่จะรู้ว่าอะไรมันเป็นยังไงเพียงแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็พูดในสิ่งที่ความเป็นจริง
ได้ ได้ผมผิดดีกว่าเออ ได้
ลิขสิทธิ์
อ่าใช
ใช่ครับ
่
คือเงินจำนวนนี้น่ะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของเจ้าหนี้เขา
อืม
ตอนนี้เขายอมรับใช้หนี้
ใช่
ใช้หนี้ไม่ใช่ใช้หนี้เรื่องอื่นนะใช้หนี้เรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ที่
อืม
เจ้าหนี้เอาไปออกแค่นั้นแหละใช่ไหมถูกต้องถูกต้องไหม
ไอ้ตัวนี้ตรงนี้เอานำไปร้องเพลงเออไอ้ตรงนี้เอาไปร้องเพลง
คือถ้า
ถูกต้องนะ
เพลง
อ่า
เออ
เดียวเออ
คือคำว่าละเมิดลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยถ้า
ครับ ใช่ครับ
ถ้าถ้ามันไม่เกิดตัวนี้ไม่เกิดขึ้นก็คงไม่ได้ตัวนี้
อืม ไม่มีใช่
ไม่จะใครไปร้องกันแล้วแต่
ใช่
ถูกไหมคะก็ถึงถามว่าเราจบหรือยังเราจบแล้ว แต่จบแล้วถึงบอกว่าใน YouTube ไม่ลง แต่เราก็ยังต้องทำสัญญา ถูกต้องไหม
อืม
ถึงจะสัญญาถึงจะสมบูรณ์สิทธิ์ถึงจะสมบูรณ์ถูกต้องไหมคะครู
ถูกต่อไปต้องทำสัญญาอ่าถูกต้องแล้ว
มันไม่ใช่ว่าออกแล้วก็แล้วกันเอาไม่ได้ตัวนี้เพียงแต่ว่าหลังจากทำสัญญาคุณจะไม่ออกก็เรื่องของคุณ
เดี๋ยว แล้วเซ็นสัญญานี่ไม่แถลงข่าวเลยนะนักข่าวไม่มาเลยนะ
ก็จบแล้วใช่ไหมอ่าเคลียร์นะอ่า
เซ็นสัญญานี่เซ็นกันเองเลยนะ ไอ้ชัดเลยนะ
ครับโอ้
โอเค
อะถูกไหมคะ อันนี้เคลียร์จบนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะขอบคุณมากขอบคุณทุกๆท่าน
ก็จบประเด็นดราม่านะครับ ของ
อ่า
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ของ